สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบนะครับ เกี่ยวกับฟามินิจิโก นะครับ วันนี้ ก็อยู่กับข้อสอบ ของวันนี้ นะครับ เราก็จะมาทำข้อสอบกันนะครับเราก็ ดูอันแรก นี่ครับเราทำได้ถึง สามสิบห้าข้อแล้วนะคะ เราทำได้ถึงสามสิบห้าต่อไปก็สามสิบหกนะครับ ต่อไปก็สามสิบหกค่ะลูก ถ้าหกคูณ ยี่สิบเจ็ดเท่ากับ หกคูณสามคูณแล้วแทนจำนวนในก็ได้ ข้อสองรังรังรัง นะคะก็ต้องแทนข้อสองนะคะ นะคะวันนี้เราก็ขอจบ สวัสดีค่ะ